สวัสดีครับกระแสข่าวดัง มาแล้วครับ อ้วกแทบพุ่งสกปรกโสโครกมาก บุกโรงงานไส้กรอกเจ้าของรับหยุดผลิตหลังเป็นข่าว จากกรณีพบเด็กจำนวนมากต้องเข้ารับการรักษาตัวหลังทานอาหารแล้วเกิดไม่สบายอย่างรุนแรง มีอาการซีดเขียวหายใจลำบากเหนื่อยง่าย ซึ่งเข้าได้กับภาวะที่มีสารไปจับในเม็ดเลือดแทนออกซิเจน ทำให้ร่างกายขาดออกซิเจนนั้น ซึ่งจากประวัติพบว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการบริโภคไส้กรอก ที่มีส่วนผสมของไนไตรท์ที่เป็นส่วนผสมของวัตถุกันเสีย แต่ใส่ในปริมาณมากเกินไป เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ นายแพทย์วิทิต สฤษฎีชัยกุลรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาอย.เปิดเผยว่า กองบังคับการการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับคุ้มครองผู้บริโภคปคบ.ร่วมกับอย.ร่วมกับกองระบาดวิทยา และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดที่มีผู้ป่วยพบว่าน่าจะมีแหล่งผลิตที่จังหวัดชลบุรี ดังนั้นอย.ร่วมกับปคบ.และสสจ.ชลบุรีจึงได้ลงพื้นที่โรงงานเป้าหมายที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีพบนางสาวลักทวีขุนแพงแสดงตนเป็นเจ้าของกิจการ ทั้งนี้จากการตรวจสอบพบว่าเป็นสถานที่ไม่ได้ขออนุญาตขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ แต่ดำเนินการการผลิตผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์เช่นไส้กรอกลูกชิ้นหมูยอเป็นต้น โดยวันที่เข้าไปไม่พบว่ามีการผลิตแต่พบผลิตภัณฑ์ที่ผลิตเสร็จแล้วอยู่ในถังแช่แข็งรอเพื่อจำหน่าย ทางเจ้าหน้าที่สอบถามเพิ่มเติม เจ้าของโรงงานยอมรับว่าเป็นผู้ผลิตภัณฑ์ไส้กรอกตามที่เป็นข่าวจริงแต่หลังเป็นข่าวก็ได้เลิกผลิตแล้ว อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจค้นสถานที่ผลิตพบฉลากผลิตภัณฑ์ไส้กรอกและวัตถุดิบหลายรายการโดยฉลากดังกล่าวไม่ได้แจ้งเลขเอกสารบนอาหารถือเป็นฉลากไม่ถูกต้องส่วนสถานที่ผลิตก็ไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน GMP ได้คะแนนการประเมินเพียง 16.6% เท่านั้นมีข้อบกพร่องหลายเรื่อง กรณีมีการใช้วัตถุเจือปนอาหารเนื่องจากพบปริมาณไนไตรท์เกินมาตรฐานพบว่ามีการใช้แรงงานคนตักสารไนไตรท์โดยการกะเกณฑ์คร่าวๆไม่มีการชั่งตวงหรือวัดตามมาตรฐาน แต่ตักใส่ตักใส่ ทำให้ปริมาณไนไตรท์เกินค่าความปลอดภัยนายแพทย์วิทิตกล่าว และว่าขณะนี้สั่งปิดโรงงานและอายัดผลิตภัณฑ์อาหารไว้ทั้งหมดและจากการสอบถามเพิ่มเติมพบว่ามีการส่งผลิตภัณฑ์อาหารเหล่านี้ไปจังหวัดสมุทรสาคร ก่อนจะกระจายไปยังทั่วประเทศต่อ แต่ไม่มีการซัดทอดว่ามีแหล่งผลิตที่อื่นอีก แต่ก็ได้ผลิตมานานแล้ว ทั้งนี้โรงงานดังกล่าวมีกำลังผลิต 11 แรงม้า พนักงาน 8 คน ซึ่งไม่เข้าข่ายโรงงานตามกฎหมายของกระทรวงอุตสาหกรรม และไม่เข้าข่ายการขอขึ้นทะเบียนอาหารของอย.เจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งความผิด 3 ประเด็นคือ 1. เรื่องสถานที่ผลิตไม่ผ่าน GMP ปรับ 10,000 บาท 2. การใช้ฉลากไม่ถูกต้องไม่มีอย.ปรับ 30,000 บาท และ 3. เก็บสินค้าส่งตรวจสอบแลบเพื่อหาสารเคมีปนเปื้อนทั้งไนไตรท์ เบนโซอิกแอซิด และสีผสมอาหาร หากพบว่ามีค่าเกินมาตรฐาน ก็จะมีความผิดเรื่องอาหารไม่บริสุทธิ์ มีโทษจำคุก 2 ปี ปรับ 20,000 บาท อย่างไรก็ตาม ได้ให้สสจ.แต่ละจังหวัดไปตรวจสอบทั่วประเทศก่อนหน้านี้แล้ว ก็พบอีกหลายแห่ง และดำเนินการสืบหาแหล่งผลิตสำหรับประชาชน การสังเกต รูปลักษณ์ อาจจะเห็นความผิดปกติยาก จึงขอให้ดูฉลากผลิตภัณฑ์ ส่วนใหญ่มักเขียนระบุว่าเป็นไส้กรอกอะไร มีรูปพรีเซนเตอร์ แต่ไม่มีตา หรือเลขฉลากอย.จึงขอให้สังเกตเลือกซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ หรือพบเห็นอาหารผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือไม่ได้รับความปลอดภัยจากการบริโภค ขอให้ร้องเรียนมาที่สายด่วนอย.โทร 1556 หรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ